สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาสวัสดีป้าป้าก่อนทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกันมาสวัสดีก่อนมาสวัสดีก่อน
หนูหาไข่ตรงนี้ใครซ่อนไว้ตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวยืนก่อน เดี๋ยวมาสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
เร็วๆเอาสวัสดีดีๆดารอนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สวัสดีครับ วันนี้หนูหา
เดี๋ยวยืนนิ่งๆก่อนอ่ะ
เอาช็อกโกแลตคืนดีกว่า
สวัสดีคร
สัวัสดี
บ
ไม่ได้จะได้อร่อยเลย
ครับ เอาโอ้ยเพื่อนๆเอาสวัสดีครับ
ดูช็อกโกแลตหนูนะมาดู ทั้งหมดทุกคนเลยเดี๋ยวตั้งเรียงก่อน
ทำดีๆทำดีๆเอา หนึ่งสองสาม อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
มองหน้าด้วยทำดีๆ
ับ แม่ดูของหนูหนูหาได้
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะทำดีๆมองกล้องด้วยหนึ่งสองสาม
โอ้ยเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Frohe Ostern
ดูไหนเท่กว่ากันดู
วันนี้เป็นวันเทศกาลไข่นะคะทุกคน
อันนี้แพะด้วย มีข้างหนึ่งอีกไหม
เด็กๆมาทำอะไรตอนเช้าแต่เช้า
มาหาไข่เอ๊ะ
มาหาไข่
หนูได้1 2 3 4 5เอาอีกลูกหนึ่งใครขโมยของหนูไป
โอ้โหโอ้โอ้โห โอ้โห
ดารอน
ไม่ป๊าป๊าเขาขโมย
แล้วอันนี้คืออะไรของขวัญเหรอ
1 2 3 4 5หนูได้6แล้วดารอนได้3และดารอนก็แอบเร็วกว่าทิกทิกมองเห็นไข่ก่อนแต่มันเร็วกว่าวิ่งไปแย่งไข่ทิกเลยเนี่ย
ไหนโอ้โหนี่คือของขวัญใส่หมวกกันน็อกคนละหนึ่งอันแล้วก็ไข่
ของแม่ดูหนูหาได้
โอ้โห
ใครเอาไปซ่อนตรงนั้นน่ะ
คุณยายหรือเปล่า
คุณยาย
ไม่ใช่อันนี้เขาไม่ได้เอาไปซ่อนอันนี้เขาเอาเป็นกระต่ายเป็นช็อกโกแลตนะคะเป็นกระต่าย
นี่ก็กินด้วยกันเนาะ
นี่ยังมีอีกเยอะเหลืออีกกี่ลูกยังหาไม่เจอ
มัน อันนี้หนูได้6ดอลลาร์ได้3 9แล้วอีก1ลูก
ฮะเหลืออีกหนึ่งลูกเป็น9แล้วเหรออ่ะโอเคหาไข่ต่อ
Daddy ไอเยอะ Daddy ไอเยอะ where are you
โอ้อากาศวันนี้เย็นนะคะวันนี้อากาศเย็น
นี่อย่ามาแล้ว
โอ้โหเอา หาไข่หาไข่ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมสวัสดีพี่ป้านะอาทุกคนนะคะปุ๊กก็โอ้โหวิ่งลงมาไม่ทันค่ะ วิ่งลงมาไม่ทันเด็กๆเด็กๆนี่คือตื่นอาบน้ำปุ๊บรีบลงมาเลยอะถ่ายวิดีโอไม่ทันเลย หา หมดก่อนแม่แล้วแม่ก็รีบลงตามปวดเอวก็ปวด ลงไม่ไหวไม่ทัน เนี่ยรองเท้ายังใส่ไม่ได้เลยเนี่ย
น่าจะอยู่ข้างล่างมั้ง
ยังมีของขวัญทางนี้อีกตรงหน้าบ้านตรงสวนเนี่ย หา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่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 
หน้าบ้านสวนนู้นไม่ใช่สวนนี้
ไม่ใช่อ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ หาดีๆ
ช็อกโกแลตเดอช็อกโกแลตเดอ where are you ไม่มีเหรอ
ใช่เหรอ แถวนี้แหละมันมี เอาใช้วิจารณญาณในการหา ใช่เดี๋ยวใช้วิจารณญาณในการหา ทำไมมันหายากขนาดนั้นเนี่ยแค่แม่มองก็เห็นแหละ อ่ะจ้องดีๆจ้องดีๆจ้องดีๆไม่ขุดจ้องจ้อง
หยุด แม่หยุดขุดหลุมไหมอ่ะ
จ้องดีๆ เงยแล้วก็ก้มก้มแล้วก็เงยเงยแล้วก็ก้มก้มแล้วก็เงย
นี่ไง
<laughs> ไหน ไหน
อยู่ตรงนี้
ไหนมันมีอีกแถวนี้แหละทางข้างหน้านู้นเอาไปเริ่มข้างหน้านู้นเลยอะ
ว่าแล้วมันต้องอยู่ตรงนี้
ไหนเอาเริ่มส่องนี่ส่อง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 อะ ส่อง ส่องส่อง ส่องเอาข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วเอา
นี่ไง
เออ อ้าวทีนี้ต่อไปเนี่ยมันจะมี
อย่าเพิ่งบอกอันต่อไปอันนี้ยังไม่ได้แล้ว
เออ โอ
จะมีน้องไม่อ้ยากมาด้วย
ได้คนละอันไปเลยทีนี้ใส่ตะกร้าตะกร้า
ใส่ตะกร้า เฮ้ยไอ้ล่าเป็นรูปอะไรล่าเป็นรูปอะไร
รูปโปเกมอน
ไม่ใช่โอ้ยโปเกมอนที่ไหน
รูปอันนี้
อันนี้
รูปอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะ
มิกกี้เมาส์
อันนี้มิกกี้เมาส์ไหนไหน
ที่มันชอบ
มินเนี่ยน
โชว์โชว์
บินเนียนใช่
มิเนียนอ่ะโชว์ป้าป้าสิป้าป้าสิโชว์ป้าป้าสิ
ดูตะกะ
อุ้ย ดูกระเป๋าดูกระเป๋าน่ารักไหมของคุณย่า <laughs> คุณย่า
ทำให้ไม่ถูกใจ
คุณย่าซื้อมา
ตอนแรกหนูได้ มาอย่าแม่ตอนได้ ของขวัญหนูได้อันนี้
เหรอ
หนูได้สองอันนี้แต่หนูให้น้องอันนึง
อ่าฮะแล้วหนูได้สี <laughs> สีอะไร
ให้น้องเลือก
อ๋อเหรอ
น้องอยากได้สีนี้
เออก็ไม่ต่างกันฟ้ากับเขียว
อ๋อเฮ้ยแม่บินเนียน
คุณย่าชอบสีเขียวกับสีฟ้าสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมีอีก ครั้งนี้ จะมีเงินอยู่ในนั้นด้วยถ้าใครหาเจอโชคดีแต่ถ้าใครหาได้เงินสองอันก็ต้องแบ่งน้องคนละอันหรือน้องให้ได้เงินสองอันก็ต้องแบ่งพี่อันหนึ่ง
ฮะ โอเค
แต่เราแค่จะช่วยกันหาเฉยๆว่าใครจะหาได้เยอะโอเคนะ
ไม่ต้องพูดก็เจอแล้วเนี่ย
มันอยู่
เอ้าเร็วๆรีบสิเดี๋ยวเขาเจอก่อน
นี่ไง
เดี๋ยวเขาเจอหมดก่อนเอ้ามันต้องมีอีก
มันอยู่แถวๆไหนอ่ะ
อยู่แถบนี้แหละอยู่แถบเนี้ยทั้งแถบเลย วิ่ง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 
ว่าแล้วต้องอยู่ในหญ้า
เอาเดี๋ยวพี่เทคหาเจอก่อนหมดนะ เอา
นี่ไง
สกัดสกัดเลยสกัดเลย เอา <laughs> ขอไปก่อน
ได้
โอ้ยโอ้ยได้เลยได้เลย
ได้เงินดูดิ
โอ้ย
ได้เงินด้วย
ไหนไหนไหน
เย้ เอาแบ่งพี่ก่อน
โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ว้าว
คนละ 5 ยูโร
เชิญ
เย้
โอ้โห
ได้ช็อกโกแลต
ได้กระต่ายมาด้วย
โอ้โหน่ารักจังเลยกระต่ายอันนี้ของขวัญจากป้าฟ้า ของขวัญจากป้าฟ้าขอบคุณหรือยังขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณป้าฟ้ามากมากครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหป้าฟ้าใจดีมากของขวัญให้เด็กๆอ้าวเจออีกแล้ว
นี่ไง
ว้าย
เจอเงินอีกแล้ว
อุ้ยเจอเงินอีกแล้วอุ้ย
เอ้า
อันนี้ของขวัญจากป้าฝน
เย้
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหใจดีมาก
มีอีกไหม
ทำไมถึงอันนี้เงินนี่มันหาง่ายจัง
มีอีกไหมอ่ะ
มี
อะไรเนี่ย โอ้ <laughs> ยช็อกโกแลต
อันนี้ของขวัญจากป้าเจน
ขอบคุณครับป้าเจหันหน้ามองกล้องหน่อย
ขอบคุณครับ ป้าที่ร้านนวดอุ้ยโอ้โ
นี่ไง
ฉันมองไม่เห็นได้ไงเขียวปื้อเลย
ห โอ้โห
เดี๋ยวช่วยเอาให้อ่ะ
โอ้โห
ได้ช็อกโกแลตเหมือนกันแท่งยาวมากเลย
อ้าวทำไมหน้าตาเป็นเป็ดอย่างนี้
มีอีกไหมอ่ะ
น่าจะนะ
มีนี่ไง เอ้าได้เงินแน่ๆเลย
เอ้ยมีอีก อันนี้ไม่มีแล้ว
อ้าวตกใจ
อันนี้ของขวัญจากลุงมิเชล
ใครคือลุงมิเชลอะลุงอ้วน
ลุงมิเชลเ
นั่นไง
ป็นแฟนของคุณยายจำลาด
เอาเหรอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะคุณป้าคุณลุงทั้งหลายที่เอ็นดูเด็กๆให้ช็อกโกแลตมาเต็มเลย หมดแล้วตอนนี้เหลือไข่ฟองสุดท้ายที่ เด็กๆยังหาไม่เจอไม่รู้ว่าป๊าป๊า
เดี๋ยวหนูขอเอาไปเก็บก่อน
เอาไปซ่อนไว้ตรงไหน โอ้โห ช็อกโกแลต
ได้เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ได้เงินมาด้วย
ไหนโอ้โห
ขอหน่อยอันหนึ่ง
ดูสิ คนละอัน
คนละสองอัน
ทำไงนี่ไงพี่เอาไปอันหนึ่งจะได้เข้ากัน
ไม่ใช่ทำนี้ อีกมีสองอัน
ก็กินด้วยกันอยู่แล้วอ่ะ
ก็กินด้วยกันอยู่แล้ว
อ่ะช็อกโกแลต
วางเป็นคอลเลคชัน ดูของหนูเป็นกระต่ายสองอ้วนๆ
กระต่ายสองอ้วนๆนั่น
แล้วก็มีอันนี้ใครให้
อันนี้คุณย่าเขาเอามาจัด
คุณย่าให้ช็อกโกแลตอันน้อยๆมาอันน่ารักน่ารัก
กินแบบว่าเต็มปากเต็มคำไง
วันนี้อ่ะอ้วนแน่
นี่
เอ้ยอันนี้ทำยังไงดี
อันนี้จะมีช็อกโกแลตหลายๆอย่างอยู่ข้างใน
ร่อนมา
เห็นไหม โอ้โห โอ้โห
นี่พี่เด็กทำแบบนี้สิ
โอ้โห hast alles gefunden คุณย่าตั้งก็เชิญคุณย่าหรือยัง
ดังเชิญ
ตังก็เชิญ
ถิกได้ไข่แล้วอีกลูกอ่ะเอาใครขโมยไข่ถิกไปอีกแล้วอ่ะเอาของหนูก็
คุณย่า ไหน เอาไปหาไข่ลูกสุดท้ายสิเอาเร็ว
เอาหยุด ใครขโมยไข่ของหนูไปเหลือแค่นี้เอง
เอาไปหาดูให้เจอไข่
ไม่ใครขโมยไปอ่ะ
ไม่มี
ตอนแรกหนูได้6 ลูกเหลือแค่3 ลูกเอง
แล้วเดี๋ยวตอนเราเอาไปป๊าป๊าบอกว่าห้ามหาแปลว่าป๊าป๊าเอาไปซ่อนอีกแล้ว
จะเอาไปซ่อนทำไม
ดูเดี๋ยว 6 ลูกเหลือ3 ลูกเอง
ใช่เหรอ ป้าเอาไปซ่อนอีกเหรอไหนป้า
ใช่ครับป๊าป๊าเขาเข้ามาแล้วก็บอกว่านายนายนายหนูก็เห็นอยู่แปลกๆจัง
โอ้โหไหน <laughs> ลองไปดูอีกทีซิว่าอยู่ตรงไหน
ไหนบอกป้าป้าสิอันนี้ต้นอะไร มิราเบลล่า โอ้โหนี่ผมเนี่ยรีบจนผมมีหวีคิดดูดิกลัวหาไข่ไม่ได้ รีบหาเลยผมเลยลืมหวีผม ปกตินี่
ข้างบนเดินนี้เหรอ
สวัสดีค่ะทุกคน มาใน background สวยเชียวดูสิ โอ้โห ต้นเคียเชอร์ต้นเชอรี่นะคะกำลังออกดอก
แม่ใบให้หน่อย
แม่ไม่รู้จริงๆว่าป๊าป๊าเขาซ่อนไว้ในนี้แหละเราหาหมดแล้วไงลูก ดูหนุ่มหล่อได้ช็อกโกแลตเยอะเลยวันนี้ หมดแล้ว
หมดแล้วทำไมมันมีแค่6 ลูกอ่ะ
มีแค่6เหรอ ไม่ใช่ป๊าป๊าเอาไป เอาขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ เขาเห็นว่าเราหาได้แล้วไง เขาก็เลยเอาขึ้นไป
ก็ตอนแรกหนูได้6ดอลลาร์ได้2ก็เป็น8อีก2แต่นี่เขาก็ขโมยไปก็ได้แค่6ตอนนี้
ฮะ เหรอ ขโมยไป
ลองไปถามป๊าป๊าดูไหม
ใช่เหรอ
ใช่เขาขโมยไป ตอนแรกหนูได้6ถามร่อนดูสิ
อ่ะ ไปเอาตัวป๊าป๊ามา
มันจะจับไปประกัน
ป๊าป๊าอยู่ไหน
เขาจะใส่หมวกกันน็อกก่อนที่เขาจะตบหัว
อ่ะโอเคเราไหนไหนใส่หมวกกันน็อกดูซิใส่ได้หรือเปล่า
ทนไม่ไหว
เด็กๆหิวทนไม่ไหว ชิมช็อกโกแลต
แม่
ที่มันนี้มันไม่อิ่มนะแม่
เมื่อมองไปรอบๆมีแต่ช็อกโกแลตสวรรค์เลย
แต่กินเยอะนะกินนิดเดียว
ในนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่นี่ของบี้
เอาเหรอ
พี่อู๊ดบอกว่ามีทั้งหมด10ลูกหาให้เจออีก ป๊าป๊าบอกว่าไปซ่อนอีกรอบนึงเพราะว่าเมื่อกี้มันง่ายเกินไป
แต่มาตอนนี้ปุ๊บไม่ง่ายเลยอ่ะ
หาอีกหาอีก เดี๋ยวนะคะ รู้สึกว่ามีอะไรสีชมพูชมพู
มันจะต้องอยู่ในสิ่งของแบบว่าลองเคลียร์ลองเปิดดูซิมันอยู่แถวไหน เขาอะไรกบเกลื่อนอยู่หรือเปล่า เดินขึ้นไปทำไมไม่เห็นอ้าวมันถ้าเกิดเห็นตรงนี้แล้วแปลว่าต้องมีทางขึ้นแน่เลยถ้าเห็นหนึ่งตรงนี้แหละต้องขึ้นข้างบนแน่เลย อ้าวก็หาตั้งนานแล้วไม่เจอแม่หนาว ทำไมเหมือนมีรอยเหยียบเข้าไปตรงข้างในตรงนี้ หรืออาจจะอยู่ในซุ้มนี้ เพราะว่ามีรอยเหยียบของคนเดิน เหยียบโดนไข่ระวังแบรนด์ไม่เจอนะระวังแบรนด์ไม่เจอนะ โอ๊ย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 นั่นหัว เสื้อกางเกงนะคุณเดี๋ยวโดนแบรนด์นี่เป็นเสียบตูดแล้วนะ ข้างบนไม่มีเหรอ ฟ้าจะเก่งอะไรขนาดนั้นหรือว่าไปหน้าบ้าน ถ้าไม่มีหลังบ้านต้องมีหน้าบ้าน
ไม่ได้เจอกันมาหลายวันมากนะคะทุกคน2-3 วัน4 วันได้มั้งที่ปุ๊กไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า ช่วงนี้ปุ๊กทำงานแล้วก็ปวดหลังมากนะคะแล้วก็มัน ไม่มีแบบว่าอารมณ์ทำอะไรเลยมันเหนื่อยแล้วมันก็เจ็บมันก็ปวดมากเลยปุ๊กก็เลยไม่ได้ทำวิดีโออะไรเลยเพราะว่ากลับมาถึงบ้านก็ นอนแล้วแบบ นอนต้องนอนคว่ำนะคะเพราะว่าเป็นอะไรนะเครียด คล้ายๆหมอนรองกระดูก ทับเส้นประสาทหรือเปล่าไม่รู้ เจ็บทรมานมากเมื่อวานเกือบไม่ไหวอะเดินนี่แบบ วันนี้อาการดีขึ้นนะคะแต่มันจะเป็นช่วงๆเนาะ
Da war ein Ei, sowas.
อ่ะป๊า
Sind noch Eier? Ich weiß nicht. Wie viele fehlen denn noch? Ha?
ลูกเขาบอกเหลืออีก
Dann zähl erstmal nach, wie viele noch fehlen.
กี่ลูก เหลืออยู่ 3 พี่โอ๊ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหแอบเอาไข่ไปซ่อนลูกอีกแล้ว
Ups. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4.
กินได้ไหมน่ะ
ได้
Sind es 7 Stück. Also dann habt ihr aber noch was zu tun.
เหลืออยู่3
บอกหน่อยบอกหน่อย
ฮะ บอกหน่อยแม่ไม่รู้แม่ไม่เห็นตอนป๊าป๊าแอบ
ถามป๊าป๊าสิถามป๊าป๊า
เอาถามดูสิ
ป๊าป๊าว่าจะ
<laughs> มีคนโกงมีคนโกง
อายุวะ
Was?
อายุวะ
Ja, Osterhasi. Osterhasi hat die doch versteckt, nicht ich.
โอ้สาสิ <laughs> มีการจะโกงด้วยนะให้พ่อบอกด้วยนะว่าอยู่ตรงไหนบอกมา
Ihr braucht nicht so durch den Matsch laufen, im Matsch ist bestimmt nichts da. Will der Osterhasi auch nicht hin.
ป๊าป๊าบอกว่ามันไม่ได้อยู่แถวนู้นแต่ว่าต้องอยู่แถวๆพงหญ้าหรืออะไรสักอย่าง อันนั้นเขาบอกว่ามันยุ่งยากเกินไปสำหรับว่ากระต่ายน้อยที่มันจะเอาไข่ไปซ่อน มันอาจจะอยู่ที่ที่พวกเราไม่คาดคิดที่ง่ายๆที่ไม่ต้องขึ้นไปสูงขนาดนั้น มันไม่ได้แอบมันไม่ได้แอบ มันอยู่ตรงที่ที่ไม่ได้แอบ อย่าได้ Aber nicht im Haus oder soนะ Garten อ่ะ Garten อยู่ในสวน คุณอู๊ดนี่สวนแค่นี้มันจะอยู่ตรงไหนไข่ อยู่ในสวนไม่ได้อยู่ในพุ่มตรงนั้น พูดแล้วขึ้น อาจจะอยู่ในที่ที่แม่ใส่ช็อกโกแลตอะไรนี้อยู่ก็ได้อาจจะอยู่ตามพุ่มก็ได้ แม่เป็นคนใส่ที่หนูหาเมื่อกี้ของแม่หมดเลย ไข่แม่ไม่ได้ใส่แต่ป๊าป๊าเป็นคนหรือ แม่ครับแม่น้ำให้หน่อยอ้าว แม่ใส่รองเท้า ใครพ่อใครพ่อไปเอาน้ำ
ใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย
ใส่ได้ค่ะ
ขอบคุณป้าปาหรือยังเนี่ย
Komm, stellt euch mal nebendran, dann mache ich mal ein Foto für Dagi und Cornelia und alle.
ป๊าป๊า
นี่อยู่มาถ่ายรูปให้คุณยาคุณ ป้า
Hinten mal hier hin, komm, komm, da rein, Patrick.
แล้วก็คุณน้าดูก่อนป้าป้าจะโชว์ อ่ะ
Ihr müsst euch so.
คุณพ่อถ่ายรูปให้
<laughs> Gut.
ป้าป้าที่เวสลาดูเด็กๆ
จังหวะนี้ก็รีบไปหาสิครับ
เอายังเลยยังเลย ไหน อ้าว <laughs> น็อกซ์ไวเจอแล้วอีก
เย้
มันต้องอยู่ใต้ๆอีกแน่ๆเลย
<laughs>
ตอนแรกทิกก็หาตรงนี้แต่ว่าทิกไม่เห็น
ก็มันอยู่ในซอกเลย
น็อก
นั่นแหละพี่หาแต่ว่าพี่
ไง
อ่ะน็อกซ์ไวน็อกซ์ไว
ไม่เห็น อ๋อ
เมื่อกี้หนูก็ลงมาก็เห็นร่องตรงเนี้ย
อือฮะ มันไม่ได้อยู่ใน
Hey, ihr gebt so schnell auf. Geh doch mal da lang.
อ้าว บอกแล้วป้าป้า
โอ้ยแสบแสบ
มองไม่เห็นอีกมองไม่เห็นอีก โอ้ยมองไม่เห็น <laughs>
So, jetzt habt ihr 10.
อันที่10โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยสีเขียวถึงว่า
แต่ว่าปืนเนิร์ฟหนู
ไหนลองไปดูในรังซิมันมีกี่อัน <laughs> จบภารกิจแล้วนะคะทุกคน
Hey.
Nerf I had gedacht in the box gibt nur eine ดารอน ใช่เหรอสองหรือสาม คุณพ่อด้วยได้อันหนึ่ง ซื้อมากลัวลูกแย่งคุณพ่อก็ต้องมีอันหนึ่งลูกคนละอันสามอัน โอเคนะคะทุกคนสรุปว่าวันนี้นะคะภารกิจของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วจบภารกิจ วัน Ostern ได้ปืน Nerf ของขวัญเยอะแยะเลย ตังก็เชิญป๊าป๊าหรือยัง
เจอป๊าป๊า
ขอบคุณป๊าป๊าหรือยังดารอน
So,
โล
jeder hat jetzt eine Kanone und kann sich verteidigen.
เอา อุ้ย โอ้โหโอ้โหอ่ะคุณพ่อเล่นด้วยเอา
So, denkt daran, denkt daran, ihr habt nicht unendlich viel Pfeile, ihr müsst immer aufpassen, wo ihr die Pfeile hinschießt, okay?
อ่ะป๊าป๊า สอนป๊าป๊า สอน ไหน ไหนไหนไหนอย่า ยิงแม่
Ihr müsst immer aufpassen, wo ihr hinschießt.
เอา
Weil wenn die Dinger erstmal weg sind, sind sie weg, okay?
ห้ามยิงห้ามยิงไปลูกกระตาหรือยิง
<laughs>
โอเคนะครับขอบคุณท่านผู้ชมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
แม่
ขอบคุณครับอีกรอบนึงเลย
ขอบคุณครับ
ไม่เห็น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
อันนี้คืออะไรอ่ะ